ว่าเป็น นะครับเดี๋ยวแสงสีจะดูดไม่เท่ากัน นะครับก็
อ้าวโอเค
ถ้าใครชอบ5หลัก10ก็จัดไป55 56 54 53 52ได้ทั้งนั้นนะ ผมว่า
เบิ้ลมีสิทธิ์เนาะ
น่าจะเป็น5นะแต่ผมมุมมองผมน่าว่าน่าจะเป็นหลัก10 5หลัก10แล้วเราไปพ่วงเชื่อมโยงกับ8หลักแสนได้ ทีนี้เดี๋ยวนะละ โอ้ตำราเราเยอะแยะจนหาไม่เจอแล้ว
ตำราหลาย
หาบ่พอ
ความเป็นไปได้มันก็ไม่กี่ตัวนะ ถ้าคนแบบกันไว้เลยก็ จับ5ตัวเดียวก็เอา
รูด
อ้อมนี้เลยก็ได้52 53 51 59 56 57เอาไปเลยรอบนี้ก็ได้
5 4 5 8 ด้วย
ถ้าแบบเพื่อความชัวร์ไม่งั้นก็รูดไปเลยก็ได้รูด5ก็ได้
รูดห้าเนาะ รูดหางามดี
รู้สึกว่าจะชัวร์นะรูด5นะน่าจะชัวร์แล้ว
แน่
อ่า
ชัวร์นะชัวร์
นะน่าจะชัวร์แล้วนะ5หลัก10น่าจะชัวร์ใครก็ลองไปวิ่งดูนะแลนบอกก็เอินแลนบอก
แลนแลน
แลนหันไปสื่อหันเอาก่อน <laughs> นะครับถ้าล่มก็ลุกเอาเด้ออย่าไปหมู่เลยลุกตอบคอมเมนต์แล้วมั้งวันนี้นะเพราะ
ใช่ใช่ใช่
อัดไปแล้ว
ได้อัดไปแล้ว
เดี๋ยวเอาอีกรอบนะ
จ้า
อีกรอบหนึ่ง
วันนี้คือ
อ้าว
8หลักแสนก็ยังอยู่16 อรหันต์
16 อรหันต์
ยังอยู่นะจ๊ะ
8หลักแสน16 อรหันต์
แต่ใครจะชอบตัวไหนก็ว่าไปนะครับจะชอบอะไรก็ว่าไป นะครับก็อะไรก็ว่าไปนะครับ
นะ <laughs>
แต่มันมีแค่นี้แล้วมั้งที่ว่า โอ้ตัวนี้ก็น่าสนนะ
โอ้ยสีแดงขึ้นมาแล้วนะ
โซน1ท้ายก็ได้นี่ ถ้าโซน1ท้ายมีแค่3ตัวถ้าโซน9อยู่หลักหน่วยก็มี5ตัวแค่นั้นเอง ก็มีแค่นี้แล้วมั้งถ้า7ก็มี3ตัวก็แบ่งเป็นกลุ่มเอา
เซตเป็นกลุ่ม
ก็ลองดูนะครับแต่ทุกครั้งมันก็ 90% ขึ้นนะ
จ้ะ
มันไม่พลาดนะ วันนี้เราก็ลองดูอีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับ
ถูกไม่ถูกไม่ว่ากันเนาะไม่ถูก
เป็นแนวทาง
ครับ
เป็นเขาย้ายตำแหน่งย้ายอะไรแล้วก็ต้องหาให้เจอจนได้แหละผมไม่ยอมอยู่แล้วเรื่องนี้เรื่องหวยไม่ยอมอยู่แล้วเราอยู่กับวงการนี้ ลอตเตอรี่เราต้องหาให้ได้ซื้อให้ถูกจนได้อะ ต้องให้ลองอีกงวดหนึ่งนะ
อืม
แต่ว่าถ้าให้คะแนนก็ให้90ขึ้นอยู่
90ขึ้น
16 อรหันต์ถือว่า90ขึ้นอยู่นะยังใช้ได้อยู่
90
ใครจะไปเจาะเซตเอากลุ่มไหนก็ว่าไป บางคนงวดที่แล้วก็ไปซัดเอาแต่ ไหนล่ะ เขาเซตนี้
อืม
เอาใส่แต่บนไม่เอาลงล่าง <laughs> ก็ไม่รู้จะว่าไงนะอันนี้
ถีบลงบ้าง
เป็นมันขึ้นอยู่กับวาสนาอยู่แน่ วาสนาของคนน่ะ
ดวงคนเนาะ
บางคนจัดหนักเลยบนออกล่างนี่ละ เป็นเรื่องใหญ่แล้วนะ0 0 2 0 0 แล้วก็40 940นะถ้าเนื้อนะ940 00 2002 จะแปลไวมากนะครับอ่านคอมเมนต์นะครับ
พี่ดีเลยพี่ก็จะทำตรงเนื้อ ไม่ทันครับ
มีเศษเบิ้ลไหมมี1177ตัวเดียวกันนะจ๊ะ ทดไปทดให้เรียบร้อยอ่ะ ฝันเห็นนมผู้หญิงทั้งสองข้างเลยกับเบื้องต้น00จ้ะถ้าเราไม่ได้มือไปจับ กัน10แต่มีอยู่ครั้งผมแปลเป็นอะไร
อืม
เป็น
นมมัน
จำไม่ได้ตอนนั้นเป็น
จะมี 1กับ0กับ8เนี่ยแหละถ้าบางทีก็จะออก1
051
0อยู่ประมาณนี้นะ ที่จำได้ว่าเคยแปลถูกอยู่ อ๋อฝันเห็นลุงป๋องเขียนเลขให้
อืม
535โอ้ขนาดนั้นถ้าไม่ซื้อ้
โอ
565แล้วล่าง 55โอ้ถ้าขนาดนั้นไม่ซื้อแล้วก็เสียใจเด้อ
เลขหาบเลข อืม
นะครับ
ทำไมมีแต่ห้าเลย
รู้สึกว่าคนจะฝันเกี่ยวกับผมไปบอกหวยกันเยอะผมที่เราแปลก็บวกกันใครฟังมีโชคเข้าหูอะไรก็ไปจัดการก็ได้นะ
บางทีเขามีโชคอีกเนาะอืม
มีโชคไปกับแบบนี้บางครั้งเลขเราไม่ต้องบอกแม่นก็ได้ FC ฝันแม่นกว่า
อืม
<laughs> แล้วก็เอาตัวนี้เป็นช่วยกันก็ไปคุยให้กันฟังอยู่ประมาณนี้ Khon Surin ฝันเห็นพญานาคตัวสีเขียวหงอนแดงมาอยู่ข้างหลังแต่ไม่ทำร้ายนะจ๊ะเดี๋ยวท่านรู้สึกน่าสนใจ
ไม่นะ
เราเป็นไงอ๋อเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ กนกคน ผู้หญิงผู้ชายเนาะถ้าผู้ชายก็19ถ้าผู้หญิง49นี่แปลง่ายๆเลยไปเตะเข้าประตูตัวเองตลอดละ
อืม
ฝันว่าคนหน้ากบมาให้
<laughs>
งูเหลือม
เยอะมากแปลให้หน่อยกบกับ9แล้วเราจะแปลง่ายๆ49เบื้องต้นกบ4ขา
เก้า
แล้วเราก็ไปกัน99 19 59เอามือเราไปจับ79อะไรแบบนี้ไปกันแบบนี้ โอ้น่าจะถูกกันเยอะอยู่นะวันนี้นะ
จ้าถูกให้ถูกสอง
ฟันธงได้ยังครับโอ้ฟังเอาเฮ้อขนาดนี้เนาะ เดี๋ยวมันจะมีอะไรฟันธงผมไม่ฟันนะเพราะเลขผมมัน
ไม่ฟัน ดู ที่16อรหันต์นั่นแหละ
เป็นแนวทางเนาะ
ใช่
บางครั้งคิดได้ผมก็ชี้ผมก็บอกไปคิดไม่ได้ผมก็บอกไม่เป็นเหมือนกัน คือเราไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรแต่ว่าให้โม้ทางหวยเนี่ยโม้ได้ โม้ได้ทั้งเดือนทั้งวันทั้งคืนเลย
โม้ไปก่อน ฝันได้พระพุทธรูปองค์เล็ก
พอพูดรูปองค์เล็กก็โอ้โหแทบจะ1991แทบแบเบอร์เลยล่ะ แบเบอร์นะถ้าฝันไปเนี้ย
อืม
โอ้ถ้าทางจะออกโควิดจะมาอีกรอบนึง
อืมตัวกลับ
ไม่รอดนะงานนี้ไม่รอด
นี่สวยนะตัวกลับเนี่ย
พี่โคมาอีกแล้วนะคะ
ถามว่าความเป็นไปได้ตัวที่เขาออกครั้งสุดท้ายคือ391นะ โควิดนะ
จ้ะ
อืม
เดี๋ยวดูก่อนต้องออกตอนไหน00นานยัง
<laughs>
จำได้ ผมถูกนะพายุหมุน2ลูกนี่คล้ายๆกัน00ได้
อ่า
คือถ้าเราซื้อ2002เราต้องซื้อ00ด้วย นี่ค่อนข้างจะ
ฟังนะจ๊ะ
ฝันว่าตัวเองไปสั่งผัดกะเพราปลากระป๋องนะคะบอกว่าเขาขาย49นะมันก็เข้าในกลุ่ม16อรหันต์ถามว่า49จำได้ไหมอะไร ยอดพระป่าที่เราไป
นู่น
วัดสุวรรณโภคารามที่เราไป
ใช่
อืม
ถวายเงิน
ครับ
ยังไม่ออกนะ
จ้ะ
แล้ววันที่10เขาจะมีงานนะ
10ใช่
ทุกอย่างคือข้อมูล
แต่เราไม่รู้ยอดอันนี้เขาเนาะ
ตอนนี้คือไม่รู้อย่างเราไม่รู้คือเราคือทำบุญไปเถอะอะไรก็ดีหมดจะได้บุญหมด
<laughs> ตามไปเถอะ นั่นแหละ เราจะได้รู้ว่า FC
ร้านเจสมใจ
โอน ใช่ชัดมากเลย
เหมือนกับเราขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเลยเนาะ
ฉากหลังวันนี้ก็ฉากใหม่นะ
เขาบอกว่าฝันว่าขี่รถตกน้ำทะเบียนรถ 7449
คืออย่าลืมว่าอาจารย์แม่เหมือนเดิมผมว่ามีเขาอยู่นะ แต่ว่าถ้าเขาเปลี่ยนแปลงไปก็เลขกลุ่มของเซต เขาเรียกว่า step ที่ผมมองไว้อะถ้าเป็น step ที่ผมมองไว้ก็มันจะมีสองมุมมุมแรกเราไปดูที่8หลักแสนเหมือนเดิม อาจารย์แม่ยังเป็นตัวเดิม
ตัวเดิมนะจ๊ะ
แต่เดี๋ยวเราก็ไปแจ้งกับอาจารย์แม่เพราะนี่คืออันนี้ของ8หลักแสนนะจ๊ะ บางคนยังไม่เข้าใจเมื่อกี้เขาโดดไปออก
19
เขาจะโดดไปออกไอ้อะไรนะ22เนาะนี่มันอยู่โซนนี้ แต่เราต้องจะอธิบายผมจะ รายละเอียดผมจะให้ FC งงเฉยๆแล้วก็ไม่อธิบาย คืออันเลขอาจจะย้อนกลับมาที่เดิมอยู่มีเปอร์เซ็นต์อยู่ถ้าไม่ที่เดิมก็จะเขาจะเซตกลุ่มอาจจะเป็นเลขล่าง
เขาบอกว่าฝันเห็นโลงแก้วผู้หญิงตายสองศพ
ลงแก้ว ลงแก้วคำว่าแก้วนี่เธอตามฝันมานี่ก็ ลงแก้วก็920แล้วเนาะ4220แค่นั้นแล้วเนาะมันไม่
เตะเขาโกอีกเลยไหม
พยายามเตะนะพยายาม <laughs> เข้านะวันนี้พยายามเตะ920 420
ใช่ วันนี้เตะ เออ เตะเขาโกเลย
ก็โม้ไปทุกเรื่องนั่นแหละโม้เหมือนเดิมนะเข้ากลุ่มหมดเลยนะนี่
โม อะไรน่ะเขียนมาเพิ่มอีกแล้วเหรอข้างล่างน่ะ
อ๋ออันนี้บ้านเลขที่
53 54
อ่
อ๋อ
คนบ้านนนแดง
า โอ
คนบ้านโนน้แดง
เขาฝันว่า ก็บ้าน
บ้านผม
แอดเนาะ แอดสมุดเนี่ย
ครับ
กี่โลประมาณ6-7 โลเนาะ
ขับไปนี่ประมาณ4 โล 4โล
4 โล 5โล
งั้น5 โลกว่า
5
5
แล้ว
โล 5
โล 5
กำลัง
โลหน่อยๆ
โล
ปากทางก็โลหนึ่งแล้วอัน
ใช่
เออ
นั้นก็3
อันนั้นสามเข้าไปบรรลุ
3
5 โลกว่า
แดง 5 โลกว่า
5โล ห่วยมีหา
อยู่คนละบ้านทำไมเขามาฝันเห็นบ้านผมเนาะ
เออ
คือมาฝันเห็นขี่มอเตอร์ไซค์มาถามคุมว่า
มาถามหอดบ้านเลย
เป็นอย่างฝันเห็นบ้านหลังนี้คนหลายหลายพนะคนมาเยอะ
เอา
ห่วยบ่แม่นสิออกบ้านเลขที่แล้วบ่
บ้านเลขที่
บ่แม่น อุ้ยบ่แม่นมันสิออก <laughs> ต้องออกหรอก
<laughs>
เฮ้ย เดี๋ยวมองสองกรณี
อา
หนึ่งหวยผมอาจจะถูก เพราะคนฝันเห็นผมเยอะ
คือ
อืม
หวยผมอาจจะเข้าอะไรสักอย่างสองประเด็นที่สองบ้านเลขที่
ครับ
และก็เลขที่ใกล้ตัวนี่มันมีสาม
เล
แม่น
ขรถก็เป็นไปได้
ถามว่า หมายเลขบัญชีแฟนก็ออกไปแล้ว258 285
อืม
เบอร์โทรแฟน1661ก็ออกไปแล้วเบอร์โทรผมก็ออกไปแล้ว เลขรถก็ออกไป4 งวด
ครับ
มอไซค์ก็ออก เหลือหมู่15ก็ออก เหลืออย่างเดียวบ้านเลขที่
บ้านเลขที่
ที่ยังไม่ออก
อืม
นี่มันแปลกป่ะ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่5354
เออ
นี่มันน่าคิด
กะอายุ
เข้า เข้าในนี่เลยเดะนี่
กะอายุ
53 54เลยนี่
นี่บ้านเลขที่นะ
อืม
บ้านเลขที่นะ
จะตามถามไปเปรียบเทียบกับงวด051 มี FC จังหวัดอะไรเนาะเดี๋ยว จังหวัดโคราชป่ะ ลุงป๋องหนูฝันว่าคนมาบ้านเยอะแยะเลยเป็นนะ เลยก็เลยว่าเอาเยอะขนาดไหนโอ้เต็มบ้านเลยก็เลยผมเลยถามว่าบ้านเลขที่อะไรบ้านเลขที่51งวดนั้นกับ8 หลักแสนเนี่ย หวยออก 051ผมเลยบอกว่าจัดหนักไปเลยจัดเพิ่นก็ได้จาก300มั้งงวดนั้น
อืม 300
วันนี้ก็อันนี้ตามที่แปลเซนฝันมาส่วนมากถ้าคนไปชุมเล่าวเขาเอิ้นว่าชุม คนไทยก็คนมารวมกันเยอะๆนี่นะ
คนซุ่มหลาย
ลาวก็เอิ่นซุ่มกัน ซุ่มหัวซุ่มหัว
เขาเอิ้นว่าหมาน
<laughs> หมาเนาะ
หมาน
หมานมีโชคถ้าไปหว่านแห
มีโชค
<laughs> อ่า
คือเวลาเราสานแหอะไรนี่เราต้องให้หาคนมารวมหรือมาเลี้ยงกันเยอะๆแล้วเริ่มตั้งเขาสานแหแล้ว
อ่า
แหพื้นนั้นไปหว่านจะหมานก็เหมือนกันทุกอย่างคือถ้ามีการมาคนมารวมกันเยอะๆจะเฮง
เฮง
วันนี้แสดงว่าคนถูกเยอะนะ
ถูกเยอะ เหมือนบ้านแดงฝันว่าคนมารวมกันอยู่บ้านลุงป๋องเยอะ
แมน
นี่
ๆนี่แหละ
คนจะถูกเยอะนะวันนี้
คนจะถูกเยอะงวดนี้ดูนะครับ
น่าจะอั้นละมั้ง
<laughs>
อย่าอันเถาะ
อย่าอั้นเนาะ
สงสารไหน
จ่ายเครื่องก็ซื้อเด้อ จ่ายเครื่องก็ซื้อทีนี้เราก็พอคุยไปแล้วเราก็ต้องไปดูพิสูจน์ว่ามันเป็นไปได้ไหม ถามว่า8 หลักแสนไม่เซตหนึ่ง ถามว่าถามผมจะโยงไปได้ไหมโยงถ้าโยงนี่โยงได้จริงๆนะ โยงได้จริง อย่างเพียนแต้มสมมติว่า52 53 54ถ้ากันไว้แบบนี้ก็ได้ คือเลขการมุมมองของตัวเลขผมจะมองเป็นกลุ่มนะครับเพราะว่า ไปดู step ที่ผมมอง step ก็คือเดี๋ยวจะไม่เข้าใจเท่าไหร่คือ811คือ step ตอนนี้หวยเห็นไหมเส้นเนี่ย หวยงวดนี้ เอา step ไปเอาตำแหน่ง3ดีกว่าไป นี่ออก395 404 8 8 1 1 5 6 7นี่คือไอเลขอันดับ3ของตำแหน่งที่ผมความคิดของผมนะ ทีนี้เรามาดู395ปี ประมาณ2 เดือนกว่าทีนี้ปีที่แล้วก็ออก095นี่เห็นไหมเป็นคล้ายๆกัน ทีนี้ เรามุมมองแล้วว่า อาจจะมีอะไรมาสักตัวหนึ่งอาจจะห้อย5มา9อาจจะโดดไปล่างก็ได้แบบนี้นี่ผมมุมมองทีนี้ ถามก็เราดูไล่กันไล่ของหลักสิบมาเราไล่มาให้เห็นแล้วละหลายงวดแล้วละ เดี๋ยวนะเริ่มจากไหนเอาจากนี้นะ902 900 32ทีนี้เรามาดู902 900 3ตกที่3ตกที่3แต่เขาก็ไปออก38 38นะแต่เรามาดู003 38พ่วงปั๊บพอตกเข้ากรอบนี้เราตีกรอบงวดที่แล้วกรอบหน้าตึง
ออกหน้าตื้นใช่
เต็มเต็มใช่ไหม
ใช่
ทีนี้ลักษณะการพ่วงของเลขมา เรามาดูว่า032 เห็นไหม032อยู่ข้างล่างทำไมมาโผล่แถวนี้032ขึ้นมาเนี่ย
อืม
เห็นไหมมันก็หัวก็ยังอยู่ที่เดิมอ่ะยังไม่ไปไหนเคลื่อนนิดหน่อย เรามามองไปที่ ถ้าหลุดมา91ก็ถือว่าปราบเซียนอยู่นะ แต่เราก็วางไว้อยู่ ว่าเป็นเลขล่างใครซื้อกันเลขบนก็ได้
ใช่
แต่ทีนี้ถ้า คือผมมุมมองผมคือถ้า ตรงไหนล่ะ90032ไปนี่ผมจะมองวันนี้90คือน่าจะไปตกที่หมื่นรางวัลที่หนึ่ง
ล่าง อืม
แล้วกลับมาย้อนมาที่0ตัวนี้ อันนี้เป็น07อันนี้03ก็จะเป็น0702แล้วก็รางวัลที่หนึ่งก็อยู่ในนี้แล้วมั้ง แล้วก็นี่แบบนี้แล้วก็เห็นไหม0พอเข้ามา3
<laughs>
3ตัวนี้ก็เป็นอะไรวะ3เลย38เนาะ
38